วันที่ 21 สิงหาคม 2567 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิ เขต 2 จัดอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายประชาสัมพันธ์
การศึกษาไม่ใช่เรื่องง่าย
ประยุกต์ใช้ AI ในการผลิตสื่อดิจิทัล
ในเมื่อใครใครบ้างได้เห็น
เพื่อการประชาสัมพันธ์และสื่อการสอน
แต่ก็มี AI อยู่เป็นเพื่อนช่วยผ่านเรื่องยากได้
โดยมี นายมนัสเจียมภูเขียว ผู้อำนวยการ
เรียนรู้ไม่มีวันจบสิ้นไว้ใจในข้อมูลที่มี
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 เป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ
พัฒนาได้ตามแต่ใจต้องการ
มีนางสุภลักษณ์ไปนาน
AI ช่วยสอนเสมอไป
ผู้อำนวยการ
เมื่อโลกเข้าไปข้างหน้า
กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารกล่าวรายงาน
ต้องมีเพื่อนเคียงข้างกันการศึกษากับ AI นั้น
มีเจ้าหน้าที่ ICT เป็นวิทยากรในการอบรม
เป็นมิตรกันจนถึงฝัน
และมีเครือข่ายประชาสัมพันธ์โรงเรียนในสังกัดเข้ารับการอบรม ออนไซต์จำนวน 50 คน ณ หอประชุมสายทองสายทานธรรม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 และอบรมในรูปแบบออนไลน์
บทเรียนสะสม ไว้เต็มปึก ผ่านหน้าจอ
ผ่านโปรแกรม Zoom จำนวน
เราได้ค้นคว้า
100 คน
มีเทคโน
ทั้งนี้เพื่อสร้างเครือข่ายประชาสัมพันธ์
โลยีมากมาย เพราะไม่ร่ำรู้ทุกเวลา
ในการสร้างการรับรู้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารนโยบาย
ในห้องเรียนหรือที่บ้าน
และกิจกรรมต่างๆ
เรียนรู้ไม่เคยหยุดพัก
ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
การศึกษาพร้อม AI อยู่ด้วยกันสร้างอนาคตที่สวยงาม
และโรงเรียนในสังกัด ให้สาธารณชนได้รับทราบเป็นที่แพร่หลาย
เมื่อโลกเข้าไปข้างหน้า
ผ่านช่องทางสื่อต่างๆ รวมทั้งเพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้เรียนรู้เทคนิค
ต้องมีเพื่อนเคียงข้างกันการศึกษากับ AI นั้น
วิธีการเขียนข่าวและสร้างสื่อดิจิทัลเพื่อประชาสัมพันธ์และเป็นสื่อการสอนได้
นั้น เป็นมิตรกันจนถึงฝัน
นอกจากนี้ยังเป็นการขับเคลื่อนการศึกษา ตามนโยบายระยะเร่งด่วน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและกระทรวงศึกษาธิการ